สวัสดีครับ ผม Pairaj Chaiburin ครับ ปัจจุบันเนี่ยทำงานเป็นที่ปรึกษาทางด้านการบริหารการจัดการให้กับบริษัท Tools Act ซึ่งเป็นบริษัทน้องชายผมเองนะครับ บริษัทเราเนี่ยนำเข้าขายให้เช่า บริการซ่อม และก็ทำ preventive maintenance ให้กับอุปกรณ์ที่เป็น power tools หรือ equipment ที่ใช้ในการงานก่อสร้างหรือโรงงานนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราก็เป็นบริษัทก่อสร้างใหญ่ๆ ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยนะครับ ประสบการณ์ในอดีตเนี่ยผมเคยทำงานทางด้าน IT Management Business Process Improvement บริหารโรงงาน แล้วก็สายการผลิต เป็น Project Manager ในการนำเอาระบบ SAP หรือ ERP มาใช้ในประเทศไทยของบริษัทข้ามชาติ เหตุผลที่อยากมาเรียนในหลักสูตรนี้ก็คือต้องการนำ AI เนี่ยมาเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเป็นข้อแรก ข้อที่2เนี่ยต้องการผสมผสานเอาเทคโนโลยี AI และก็ IoT ที่ผมมีพื้นฐานอยู่บ้างเนี่ยมาเพื่อสร้าง solution สร้าง Product สร้าง Service ใหม่ๆ ให้กับกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมนะครับ อันที่3เนี่ยเราต้องการที่จะพัฒนา business model ใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วย AI นะครับ อันที่4เนี่ยคือต้องการเป็นส่วนหนึ่งของ AI community หรือ ecosystem ที่มีอาจารย์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเป็น backup ให้พวกกลุ่มผู้สนใจอย่างเราเนี่ยสร้างเครือข่ายเพื่อแชร์ความรู้และประสบการณ์ด้วยกันนะครับแนวคิดที่จะประยุกต์เอา AI ไปใช้คือหนึ่งก็คือเอา AI ไปช่วยทางด้านการตลาดและก็การขาย เอา AI ไปช่วยสร้างคอนเทนต์ต่างๆสำหรับโซเชียลมีเดียสำหรับการขายออนไลน์ เอา AI มาช่วยในการทำ Data Analytics จากข้อมูลการขายการเช่าและการบริการที่เรามีอยู่ ต้องการนำ AI บวกกับ IoT นะครับมาสร้างเป็น product หรือ service ใหม่ๆ ทางด้าน preventive maintenance ไอเดียก็คืออาจจะเอาเซนเซอร์ต่างๆ จาก IoT เนี่ยมาเก็บ Data จากเครื่องมือเครื่องจักรหรือมอเตอร์ แล้วก็ใช้ AI ในการ predict ว่าถึงจุดที่ควรจะทำ preventive maintenance หรือยังมีระบบ warning ไปให้ลูกค้า ที่จะได้ทำ preventive maintenance เพื่อที่จะลด downtime ของเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ แล้วก็เพื่อยืดอายุอุปกรณ์ต่างๆด้วย สุดท้ายนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางมหาลัยเนี่ยจะรับผมเข้าไปเรียนในหลักสูตรนี้ เพื่อที่จะได้สร้างชุมชน AI community ที่จะสร้าง AI use case ต่างๆ ให้กับประเทศไทย เพื่อให้เราสามารถที่จะแข่งกับนานาอารยประเทศได้ ขอบคุณครับ